ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าไอตัว Premiere Pro เนี่ยมันสามารถเอารูปภาพเนี่ยใส่ลงไปหรือซ้อนลงไปในตัวหนังสือได้ สวัสดีครับผมคิมครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่รูปภาพนะครับหรือคลิปวิดีโอลงไปในตัวหนังสือนะครับเพื่อให้มีลูกเล่นมากขึ้นนะครับสำหรับเทคนิคนี้มันสามารถเอาไปใช้ในเกี่ยวกับ intro หรือเขาเรียกว่าลูกเล่นต่างๆในคลิปวิดีโอนะครับก็สำหรับวันนี้จะทำในโปรแกรม Premiere Pro ครับไปกันเลยมาขั้นแรกนะครับผมก็จะมีคลิปวิดีโอใน Premiere Pro เนาะผมก็จะเอาใส่ลงไป ป้าวิดีโอจะอยู่หน้าตรงนี้นะครับโปรเจกต์ผมก็จะไม่เอาเสียงตัดทิ้งไปก็จะได้คลิปวิดีโอประมาณนี้นะครับความยาวเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่นะครับจากนั้นนะฮะถ้าเราไปที่ใช้ Tool นะครับตรงนี้เป็นตัว T เนาะกดเข้าไปนะครับจากนั้นให้เราไปนี่หน้า Preview นะครับกดเข้าไปพิมพ์ชื่อเราไปเลยนะครับสมมติผมพิมพ์ชื่อผมนี้ครับจากนั้นนะครับไป Essential Graphic นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะเห็นแถบตรงนี้นะครับให้เราทำการขยายปรับแต่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้เลยนะครับสมมติแล้วก็ตัวแถบตรงนี้ก็จะเป็นแถบวัดองศาเปลี่ยนมุมต่างๆนะครับจะให้มันอยู่ตรงกลางเลยประมาณนี้นะครับตัวหนังสือเนี่ยเรายืดตามใจชอบนะครับยืดไปเลยยาวๆอย่างนี้ก็ได้นะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการทำอย่างนี้ครับทุกคนให้เราไปที่ Effect นะครับแล้วก็ไปเขียนว่า Track Matte Key นะครับเราเขียนไปเลยนะครับที่ RACK นี่ครับจะเป็นตัวอย่างนี้เนาะ Track Matte Key ลากลงไปนะครับให้ลากใส่ลงไปในตัวคลิปวิดีโอนะครับห้ามใส่ในตัวหนังสือเนาะใส่คลิปวิดีโอไปปั๊บจะได้ประมาณนี้จากนั้นนะครับให้ไป Effect Control นะครับจากนั้นลงไปข้างล่างนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีตัวนี้ Matte แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันจะมีคลิปวิดีโอ2กับคลิป3นะครับให้เราคลิปวิดีโอ2คลิป2คลิป3คืออะไรมันคือทำการเลือกว่าเราจะให้มันแมสลงไปในตัว layer ไหนนะครับเนาะก็วิธีการดูเนาะเราก็มาดูตรงนี้1กับ2 V1 V2 V3 นะครับก็มันจะมีอยู่ 3V เนาะเราก็เลือก V2 เพราะให้เราจะให้คลิปวิดีโอเนี่ยซ้อนลงไปในตัวหนังสือตัวนี้นะฮะเราก็คลิกไป2ปั๊บนี่ลองเล่นดู ลองเล่นดู เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเรามีลูกเล่นมากขึ้นนะฮะก็เจ๋งไปอีกแบบหนึ่งเจ๋งนะทุกคนนะครับก็เทคนิคเนี้ยมันสามารถใช้กับ intro ก็ได้นะครับหรือลูกเล่นต่างๆที่เราอยากให้ตัวหนังสือเนี่ยมันมีลูกเล่นมากขึ้นทำเกี่ยวกับ vlog เกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้หมดเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพราะว่าคลิปผมเนี่ยจะลงทุกวันเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย